ปีนี้มีเกมเพียบที่พพ้อมจะวางจำหน่ายที่จะมาฉีกกระเป๋าเงินเก,นเกมเมอร์อย่างพวกเรานะครับรวมไปถึงบรรดาเกมเก่าที่ไม่คิดว่าจะกลับมาด้วยนะครับอย่างอา a ันเว s ซิสเต็ปช r e m a k e s e ซีรีส์ซาร e เด Hill ที่คนมิประกาศในงานของเขาเมื่อปีที่แล้วนะครับหรือที่เป็นข่าวอย่างโดลิบอัลเชนโซที่กลับมาเป็นเวอร์ชันเ m ม k คนะครับแต่วัในคลิปนี้อยากให้ทุกคนรู้จักกับซีรีส์เกมหนึ่งถึงมันจะไม่ได้ดังมากแต่น่าจะมาสานต่อได้ ที่ค่ายดังอย่าง E.A. หรือ Electronic Arts ที่พวกเราชาวเกมเมอร์รักนักรักหนานะครับที่ทิ้งแบบไม่เห็นหัวรายใหญ่ๆนะครับอย่าง Cilly Alice เราได้พื้นถามวาจากงานเขียนของคุณลูอิสแคลร์ อย่าง Alice Avenger in Wonderland ปี1865และคร e the l ์ล k g g ก a s s ปี1871หลังจากที่ได้คอนเซปต,ต์มาแล้วคุณอเมริกันแม็กกีคนที่ออกแบบเกมอลิสนะครับที่เคยมีผลงานอย่าง Strife และซี i ี s q u ว s กนะครับเขาอยากให้เกมนี้มันแบบสไตล์ดักพิทอรีย์นะครับชิก oh, จากเวอร์ชันที่ดิสนีย์ทำหรือหนังนะครับ โดยได้ทางอย่าง Rogue Entertainment มาพัฒนาเกมใช้ engine id Tech 3ในการพัฒนา engine เดียวกับที่ใช้พัฒนา Doom หรือ Quake นะครับโดยประวัายของทีมงานก็คือในการสร้างเกมมองวองบุคนที่3ที่เป็น t r a n s f o r มอร์มีแอคชั่นสู้กับศัตรูและแก้ไขเป็นสนาระหว่างดา่านแถมมีความสยองขวัญที่รบก,กวนใจิตใจเข้ามาด้วยต่อมาเลืออค c h a คเตอร r design ทุกคนต่างก็รู้ครับว่าในนิทางของอลิสเนี่ยที่เป็นตัวละครน่าจะจำอย่างแฮตเตอร์หรือไอแมวล่องหนได้แหละครับแล้วพอเอามาทำเป็นโมเดลสามวิติแล้วบวกกับใส่กระดูกให้มันเข้าไปมันก็ยิ่งมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิมอีกครับทุกคนก็คงเข้าใจนะครับว่าช่วงปี2,000ต้นๆอ่ะเคสส่วนใหญ่ในช่วงนั้นยังเป็นแนวแบบโพลิกอนเรียบๆอยู่เลยนะครับ แต่นี่เป็นค่าแรกๆเลยที่อยากจะเอานิทานเก่าๆอย่างอลิสอินวอเตอร์แลนด์มาทำเป็นเกมก็เลยต้องมีความหวังกันเล็กน้อยนะครับแต่ตอนนั้น EA ยังใจป่ายอยู่ด้วยนะโอเคกลับมาก่อนและนี่ที่ขาดไปไม่ได้เลยซาประกอบอันนี้ขอเชิญคุณคริสเวอร์นาถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเป็นผู้ประพันธ์เพลงให้กับอลิสภาคแรกนี้นะครับ เขาใช้ของเล่นเก่าๆแบบเครื่องเล่นดนตรีไอ้พวกเปโนเล็กๆหรือพวกพินอ่ะไอ้ที่แบบบีเข้าบีออกที่มีเสียงอ่ะอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทีนะครับแค่ทราบประกอบของอลิสภาคแรกเนี่ยก็ท้ายผมรู้สึกขนลุกได้แล้วนะถ้าใครสงสัยว่ามันน่าขนลุกขนาดไหนงั้นเราไปฟักกันเลยครับ The game begins several years after the original Carol stories, when Alice reluctantly returns to free Wonderland f o r the domination of the evil Queen of Hearts. หลังจากที่อะไรเริ่มคืบหน้าแล้วตอนจะขาเกมต้องเริ่มคิดชื่อต่างหาด้วยไทยเอนั้นจินกลามาว่าต้องมีชื่อของแม็กกี้อยู่ในชื่อของตัวเกมด้วยเพื่อเป็นการบอกฟ้องเคือหมายการค้าใหม่นะครับแต่ถ้าคุณแม็กกี้ออกมาบอกเองว่ามันไม่จำเป็นเลยต้องมีชื่อของอยู่บนเตอร์โตนั้นอ่ะอีกทั้งเขายังมีความคิดเห็นว่า ว่าเชนเนียจะให้ทีมงานที่เหลือการเป็นเบื้องหลังไปสมหมดเลยเริ่มมาถึงช่วง e e3 ปี2000ที่เได้โชว์ของสักที <My S 1> ถึงผมจะบอกว่าเป็นช่วง e e3 ปี2000 <My S 1> ก็เถอะแต่ผมไม่ทราบว่าเป็น e3 ช่วงไหนบอกมาแค่ว่าเป็นเดือนกรกฎายมแค่นั้นแหละบอกแล้วว่าผมหาข้อมูลตรงนี้ไม่เจอเลยครับเนี่ย ได้โชว์ไอพีมาอย่างอเมริกันแมกกี้อลิสโดยเอกวางแผนไว้ว่าจะวางขายเกมนี้ในช่วงเดือนฮลลาโลวีนปี2000โดยจะลงให้กับ PlayStation 2 PlayStation 3 Xbox 360 PC และ Mac OS เรื่องราวจะเกี่ยวกับอลิสริทเดิลเด็กผู้หญิงที่เสียงก่อควไปจากเหตุไฟไหม้จากที่เธอเรอดจากเหตุการณ์นั้นได้เธอก็มีโรค PTSD Post Traumatic Stress Disorder เป็นโลกหลังจากเจอเหตุสะเทือนใจแล้วผ่านไปนานเรื่อยๆเธอเริ่มแยกรถระหว่างทางจิตกับทางฝันไม่ออกแล้วโดยในท้ายที่สุดต้องส่งเธอไปบำบัดที่โรงพยาบาลทางจิตรัตเรชที่อยู่ในเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษโดยเวดเอร์ฮร์ิมอสหรือแฮร์รี่เป็นคนคอยบำบัดเธออยู่แต่เหมือนม่าจะไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ใช้เวลานานมากเหมือนกับว่าเธอจะไม่สามารถรักษาได้มาในปี1874ผ่านมา10ปีหลังจากที่อลิสมาบำบัดที่โรงพยาบาลนี้ อาการของเธอนั้นก็เริ่มดีขึ้นแต่อลิซนั้นถูกส่งกลับไปที่วอเตอร์แลนด์ที่สภาพและหน้าตามันไม่เหมือนเดิมพร้อมเหตุการณ์กระทำชั่วร้ายของควีนอัพฮาร์สเธอจะต้องกอบกู้วอเตอร์แลนด์ให้ได้โดยมีเจ้าแม่ต้องหนอนนั่นนำทางเธออยู่ก็นั่นแหละครับสไตล์ของอลิซในวอเตอร์แลนด์แหละแต่เป็นเวอร์ชั่นที่ดิบเถื่อนกว่าเดิมนหะอ่ะอย่ากจะบอกกล่าวไปข้างต้นเกมนี้จะเป็นแนวแอคชั่นแอนเวนเจอร์แพลตฟอร์เมอร์และแก้ไขปัญหาระหว่างด่านอันนี้สามารถกระโดดจับ ปีนว่ายน้ำอะไรก็ตาไทายเธอสามารถไปทัวร์ในวอเตอร์แลนด์ได้อย่างอิสระภาพเอาละไหนๆก็มาพูดถึงอาวุธดีกว่าอาวุธในเกมนี้จะเรียกว่าของเล่นใช่ครับ toy นั่นแหละอาวุธชิ้นแรกวอล์กบร์มันเป็นเอ่อไม่ทำครัวเหรอผมก็ไม่มั่นใจนะอาวุธชิ้นที่สองเพย์นคาร์สมันเป็นอ,นอาวุธโจมตีระยะไกลแบบคล้ายๆปืนมั้งเมาสำหรับพวกสตรู้ที่อยู่กลางอากาศน่ะ ต่อมาก็แจ็คอันนี้ผงเห็นในตัวอย่างเกมนะมันเป็นแบบคล้ายๆตัวบัวหรือว่าอะไรวะเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันเปนนอาวุธที่สามารถโจมตีทั้งใกล้และไกลได้อีกอันก็แจ็คบอมบ์ก็ระเบิดนะครับมันเป็นอยู่ในกล่องย้ายอินดอบ็อกมั้งพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับมันก็เยอะพอๆกับในวิ่เมคาย์นั่นแหละครับในเกมนี้จะมีหลอดสองหลอดหลอดซ้ายคือแซนิตี้ก็คือพลังชีวิตของอลิสนะครับหลอดด้านนี้จะแสดงอาวุธหรือกระสุนนะครับ ตลอดด้านขวาคือ Strength of Will อาวุธไหนก็ตามที่ใช้พลัง Strength of Will อาวุธนั้นพลังโจมตีก็จะสูงขึ้นและเป็นหลอดพลังเวทด้วยครับถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆมีดเฟสเกมคล้ายกับ v a m p t h e Blade Blade นะครับต่อมาในส่วนของ Power Up อย่าง Gas Copper T จะเปลี่ยนร่างอาริสการเป็นตะกะตั่นที่จะทำให้อาิสวิ่งไวขึ้นกระโดดสูงขึ้น อันที่2องลุกอีแกลสอันนี้จะทำให้อลิสลออ่องหนได้อันนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเดินผ่านตัวไปหรือนนจะล่าข้าพวมันก็ได้นะครับส่วนอันสุดท้ายเรนบล็อกเพราะว่าอัพนี้จะทำให้อลิสแข็งแกร่งขึ้นและคาจจราเตีก็จะสูงขึ้นด้วยแถมเปลี่ยนร่าให้เธอกลายเป็นสปาร์ไลทต่างหากส่วนในดิแดนวอเตอร์แลนด์ของเกมภาคนี้ก็ มันก็ยังบิดเบีย้ยวอยู่นะถึงเป็นเกมภาคแรกก็เถอะเราจะไปสถานที่ต่างๆอย่างฟา,าของแม่แฮตเตอร์หรือปราสาทของ Queen, เลดควีนหรือควีนออฟเฮาส์นั่นแหละครับไปเกตส์ดยดานนะครับมันไม่ได้แบบเปิดโลก้างขนาดนั้นเทอร์ชาททร์ทรักก็มันยังรู้สึกลบก,กวนจิตใจยอยู่เหมือนเดิมแหละครับเราไปฝากกันนะครับผมจะเปิดปัดเดียวนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนลิกิ็สิ ตัวเกมนี้ได้คะแนนเท่าไหร่หรอครับนี่ไงรับไปเลยครับคะแนน85คะแนนจากเมตาคุติกจากฝ่านักวิจารณ์ส่วนฝ่าผู้เล่นก็7.9คะแนนส่วนใหญ่จะชมแบบเออบรรยากาศดีเข้ากับเรื่องสไตล์ดักได้อย่างนี้แหละถึงกราฟิกจะไม่ได้ดีมากเลยก็เถอะแต่บางคนก็บอกว่าเออบังคับยากไปอันเนี้ย อันนี้เฉพาะยอดขายในสหรัฐนะครับยอดขายในเดือนสิงหาคม2006ขายได้350,000ชุดพอมาถึงเดือนกันยายนปี2017เกมนี้ก็ขายได้ประมาณ1.5ล้านก็ปี้ถายังได้อันดับที่47เกมขายดีของปี2000ในเดือนมกราคมด้วยนะครับพอมาถึงปี2011ก็มีเวอร์ชันรีเวิสเตอร์ให้มาขายอีกรอบหนึ่ง้อกับระบบ b บ็กบอร์ดคอมแพติบิลิตี้ทั้ง Xbox 360 Xbox One Xbox Series X และ PC ถ้าใครสงสัยว่าจะซื้อเกมภาคนี้ได้ที่ไหน <Okay. S 1> ผมบอกเลยไม่ทราบเพราะ EA เอาออกไปแล้วหลังจากที่พาคแรกประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วมีหรือที่ EA จะปล่อยให้ผ่านมือให้ไฟเขียวสร้างภาคสองต่อเลยแต่คราวนี้ใช้ทีมสร้างคนละทีมนะครับไม่ใช่รถ Entertainment แล้วนะแต่เป็น Spicy Horse นะครับ จากเซี่งยงไฮ้ประเทศจีนแต่ก็ยังได้คุณอเมริกันแม็กกี้มาเป็นผู้วางกลับและออกแบบเบื้องต้นนะครับและยังได้คุณคริสเบอร์นามาเป็นผู้พันธุ์ให้กับเกมภาคนี้ด้วยนะครับาตอนนี้ผมขอดอกเล่นไปหนึ่งนะครับนี่เป็นเกมภาครแรกเลยท้ายของรู้จักกับซีรีรส์อาิสจาก EA นะครับในช่วงปี2014ที่ช่องเกมน้อยใหญ่ในประเทศไทยนะครับเอามาแคสนะซึ่งหน้าหลัท้ายของรู้จักกับเกมนี้คึอผมไม่รู้ว่ามันเริ่มปีไหนที่ EA ถอดเกมอาิสภาคนี้ออกไปนะแบบหายไปยาวเลยอะ ผมก็คิดว่าแบบเซ็งเลยเว้ยดูต้องไปซื้อในออริจินหรอเนี่ยแต่ว่าวิกาลในปี2022เนี่ยจู่ๆ EA ก็คิดว่าจะวางขายเกมนี้อีกรอบหนึ่งในสตีมอ่ะผมก็รีบไปซื้อเลยในราคา200กว่าบาทตอนนั้นตอนนี้ากำลังเล่นเกมอยู่มันก็วิกาลไปแปลกๆว่า EA ก็เผิ่งถอดเกมนี้ออกสตีมอีกรอบหนึ่งอ่ะผมคือแบบอะไรของเองวะอ่ะก็เข้าเรื่องครับอันนี้มอสเฉยๆแหละบทตัวอย่างเกมครั้งแรกในงานตกเกียวเกมโชว์ปี2010 โดยเอวังแผนไว้ว่าจะวางขายเกมนี้ในช่วงวันที่14มิถุนายนปี2011ทางอเมริกันเหนือก่อนวัน <Mother? S 1> ที่16ก็เป็นของยุโรปและวันที่21ขายในประเทศญี่ปุ่นเกมนี้รอให้กับ PS3 Xbox 360และ PC หลังจากเหตุการณ์ภาคที่แล้วอลิซซิตเทลในวัย19ปีได้ถูกปล่อยตัวจากโรงพยาบาลว่ารัฐเลกแสดงว่าอาการของเธอเริ่มกลับเริ่มอีกแล้วเธอก็ได้จิตแพทย์ส่วนตัวอย่างด็เอรแอนกัสบับบี้ เต่คนประบัดให้ถ้าเกมว่าต้องใช้เวลาประบัดอีกนานเธก็เลยขอให้อลิสเนี่ยจะกเก็บยาที่ชนนแห่งหนึ่งให้หน่อยแต่ระหว่างทางเธอก็เห็นแมอจอจัดเธอก็เลยวิ่งตามมันไปนแลวเธอก็ได้เห็นพวกสัตว์ประหลาดต่างๆและพื้นดีที่กำลังซุดตัวลงไปเธอก็เลยกลับมาที่วอเดอร์แลนด์อีกครั้งเพื่อมาหาสาเหตุว่าทําไมยังมีปัญหาอยู่ทุกคนเห็นได้ชัดเลยว่าค่ากราฟิกเนี่ยมันยกระดับจากปี2อ0 0นและนี่คือเกมปี2011ที่สไตล์ภาพนั้นจะได้ไปทางการ์ตูนดาร์คแฟนซีมากขึ้น และมีความหลอนต้กวกจ,จิตใจและส่นประสาทมากขึ้นด้วยผมยังไม่แนะนําเกมนี้สำหรับเด็กที่ยังไม่มีวารุณิติติภาวะนะครับเพราะว่าฉากดุเแรในเกมภาคนี้มันเริ่มเยอะขึ้นมากเลยอะมาพูดในส่วนของเกมเพย์ดีกว่าเกมภาคนี้ก็ยังใช้ระบบคล้ายๆกับเกมภาคแรกแหละครับแต่ว่าถ้ามันสมูทมากขึ้นกว่าเดิมอินเอร์เฟซต่างๆของเกมภาคนี้อ่ะอย่างแรกดูซ้ายบนเห็นหลอดสีดแดงๆที่มีดอกกุหลาบครับนั่นแหละคือพลังชีวิตของเราครับ สามารถเพิ่มความยาวของหลอดเลือดได้ในการทักซีเควนต์ระหว่างฉากแบบตอบคำถามของ oh, <it> s <S ตัวละครตัวนี้ <hot. S 1> หรือสะสมดอกกุหลาบเห็นได้ชัดแล้วว่ามันดูสะอาดตาขึ้นและมันทันสมัยกว่าเดิมเราสามารถเดินไปในเมืองได้เพื่อสำรวจฉากระหว่างด่านหรือประชาชนที่ดูผิดแปลกไปกว่าปกติทั้งในมุมมองบุคคลที่1และบุคคลที่3ในมุมมองบอคุ 1, งบคคลที่ีที่เขาเพิ่มมาเนี่ยใช้ได้เฉพาะในเมืองเท่านั้นนะครับเกมนี้จะแบบเป็นชัปเตอร์ชัปเตอร์ไปแต่ผมไม่บอกระครับว่ามันมีกี่ชัปเตอร์ มาพูดกันในส่วนของอาวุธดีกว่าครับอันแรกเวฟเบรดไอ้มีทำครัวนั่นแหละครับยังจะเบาแต่รวดเร็วเป็นอาวุธพื้นฐานนะครับสู้ได้เกิดทุกสถานาการณ์ชิ้นที่2องเฟปเปอร์กริดเดอร์คือเอาเครื่องบ่มพิไทยมาทาเป็นแก๊สปิก,กันนะครับว่สาสำหรับการศัตรทแบบูที่แบบมาเป็นฝูงพวกกิกก้พวกเนี้ยที่แบบตัวบินได้หรือว่าก็พวกเดินช้าก่อนหนักเนี้ยครับมันยังถ่กเวลาได้ ก็ใช่สามารถล็อกเป้าเองได้หรือไม่ก็เปลี่ยนหมวดเป็นหมวดเล็งยิงเองก็ได้นะครับถึงจะควบคุมยากหน่อยก็เถอะที่สามอมเมร่าโล่เหรอครับมันไม่ใช่บริษัทอเมร่านะฮะไม่ใช่ป้องก,กันจากพวกโล่นะครับอลิสจะใช้โล่นี้เพื่อปิดการป้องกันศัตรูหรือเปิดป้องกันระเบิดหรือโปรเจกต์ไท่ต่างๆก็ได้ครับชิ้นที่4ี่ฮอปปี้ฮอร์สถ้าจัดที่วายก็เหมือนแบบถ้ายิบคอนยักษ์ขึ้นมาฟาดศัตรูนะครับอาวุธชิ้นนี้สามารถทําลายกัดศัตรูได้หรือไม่ก็น็อกแยคขโมยออกไป ชิทที่5้าของเวิร์กบอมก,ก็ระเบิดเวลานะครับจะเป็นรูปร่างกระต่ายสามารถใช้สตาร์สตูดูระหว่าง่อสู้ได้อีกท,ท่านยังสามารถมาใช้แก้ขไขปริศนาระหว่างดานได้อีกด้วยและชิ้นสุดท้ายทีฟัดแคนนอนเหมือนเะพาะอาวุธยิงพวกระเบิดนะครับแต่อยู่ในสกินของช่วยชมน้องชานะถือเป็นอาวุธอีกไกลที่ดามจดแรงมากแม้จะยังไม่ได้อัปเกรดแต่สามารถระเบิดกระแพนหนา,นา,นา,นานได้อีกด้วยเมื่อกี้ผมงพูดอึงการอัปเกรดใช่ไหม ไอเทอ่าเดียวที่สามารถอัปเกรดอาวุธของเราได้ก็คือฟันนะครับฟันที่แบบเป็นฟันซิกซี่อ่ะสามารถหาได้ตามฉากแบบพวกกลองหรือตามฉากฆ่าพวกศัตรูหาได้เกิดทุกที่แหละครับในเกมเนี้ยถ้าอยากอัปเกรดแล้วก็แค่กดไปหน้าเมนูแล้วก็สามารถกดเลือกออปชันอัปเกรดได้เลยครับทุกการอัปเกรดจะใช้ฟันของเรามากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นขอแนะนําว่าให้ฟาร์มไว้เยอะๆดีกว่านะครับในเกมห้่งนี้จะไม่มีพาวเว์อัพนะครับแต่ว่าพลังเต็มตัวอย่างทริง ที่จะทำให้อลิสของเรานนั้นตัวเล็กลงและสามารถผ่านดานที่ร่าปกติไม่สามารถผ่านได้อีกทั้ยังบอกไว้ด้วยว่าต้องไปทางไหนต่อมาฮิเทอเรียกลังนี้จะทำให้อลิซของเรานนั้นการเปรางสีขาวจะโจมตีแรงขึ้นและค่อยๆฟื้นเลือดขึ้นมาในการเดวิท,ทิเกอร์นะครับต่เป็นเดวิท,ทิเกอร์ที่เปิดได้เฉพาะตอนที่ใกล้ตายเท่านั้นอลัฟเราพูดถึงฉากในเกมดีกว่าครับแต่ขอในเกมภาคนี้จะได้ไปทางหฟนฟอมมากขึ้นกว่าเดิมและมีแก้ไขพิษหนาระหว่างดานที่บางทีก็ต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่ไม่ค่อยยากนะครับแต่แบบบางที่มันก็จะยาวไปนะครับบางดานเนี่ยที่แบบบางคนอาจจะไม่ชอบเลยนะอันนี้มีให้เก็บคอลเลดซีเบิลตามฉากด้วยแต่ผมอยากให้ทุกคนไปหาก,กันเองดีกว่านครับมันไม่ได้เป็นส่วนําคัญเท่าไหร่พาร์กเห็นตัวตผมนะอีกทั้งยังมีมินิเกมด้วยมินิเกมแบบจับข้าวให้เข้ากันหรือสู้กับศัตรูอย่างเงี้ยอันนี้ผมขอมาพูดถึงเรื่องกราฟิกของเกมหน่อยนะผมเข้าใจแหละว,ว่าเกมนี้มันเก่าแล้วแต่ว่ามันยังล็อกที่30เฟรมเรทอยู่นะ และแน่นอนทุกคนต้องถามว่าทำไมไม่มโหลดมอดปลด60 fps มาล่ะผมลืมครับอ้ออีกปัญหาหนึ่งจุดเซฟถ้าแบบต้องไปตายคาบักหรือว่าต้องโหลดเซฟเนี่ยมันจะไปไกลมากเลยครับเนี่ย oh, nice จนผมอแอบเราคาดนิดนึงอ่ะอีกทั้งยังไม่มีแอ h i e เม m e n ด้วยการกลับมาเล่นซะอาจจะเบื่อกันนิดนึงนะครับนะแต่ก็ยังดีที่มีชุดให้ปลดล็อกอยู่ตอนที่เล่นจบไปแล้ว ผมบอกเลยนะเธอใส่ชุดอะไรก็สวยอ่ะนี่ของวงจกอีกทางซาวแท่ก็เป็นตัวดึงดูดของเกมด้วย <S <S <ๆ>จริงจริงก่อนตัวเกมจะออกเนี่ยมวันนีเกมเวอร์ชันเวตาด้วยนะครับที่มันมีวิดีโอหลุดออกมาทางออนไลน์นะครับ แม้จะมีเนื้อหาบางอย่างที่ถูกตัดออกไปซึ่งบางอย่างมันก็ดีหรือบางอย่างก็ตัดไปได้ก็ไม่เป็นไรขอบอกเลยว่าตอนที่ผมกำลังเล่นเกมนี้ผมรู้สึกแบบว่าคือเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือแค่เกิดในชั้วหัวของเธอหรือว่ามันมีโลกอีกแห่งหนึ่งจริงๆหรือเป็นทั้งสองอย่างอันนี้ผมบอกเลยนะผมคิดอย่างนี้จริงๆนะเนี่ย่วนคะแนนนั้นทางมตาคริติจะแบ่งออกไปสามประเภทนะครับอย่าง Xbox 360กับ PlayStation 3เนี่ยทงฝ่านักวิจารณ์ให้คะแนน70เท่ากันครับ สุดท้ายผู้เล่นก็8ปดจุดสองหรือ8จุดสามครับสุขคะแนนของทางพีซีนั้นท้งฝ่านักวิจารให้ที่75คะแนนและผู้เล่นอยู่ที่84คะแนนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออเป็นภาพต่อที่ใช้ได้มันไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ก็ยังดีดเรื่องปัญหาใสญยก็แบบเออเรื่องก,การาฟิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องจุดเซฟอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละตัวเกมภาคนี้ผมไม่ทราบว่าเขาขายได้กี่ก๊อปปี้นะครับแต่ว่าน่าจะไปได้ดีอยู่นะและหลังจากนั้นมาเราก็ไปเห็นภาคสามของ Alice อ l ลลิสิกเลย คือหลังจากวานจำหน่ายภาคสองไปแล้วถ้าคุณอเมริกันเมื่อกี้ก็อยากจะเริ่มโปรเจกต์เลยจะทาย EA เ้นั่งห้าไว้ก่อนเพราะว่ามันใช้งบเยอะมากในการจะทำอาร์ตภาคต่อไปเพราะฉะนั้นภาคแอาเซนตรัมก็กลายเป็นการระดมทุนแทนนะครับเริ่มการระดมทุนมาตั้งแต่เดือนกันยายนปี2018นะครับเพราะผ่านไปหลายปีคุณอเมริกันเมื่อกี้ก็เอ่อร่างคอนเซปต์อาร์ตเคเบินู่นเดียวอะไรนี่เรียบร้อยมาแผนจะสร้างระบบรอบเลนเข้าไปด้วยนะครับรบนะบบสเตลล์น่ะแนะนำพวกอาวุธต่อเกา่กามาปรับเปลี่ยนและเล่นให้ง่ายขึ้นนะครับ ที่้าเขาจะบอกว่าผู้จัดจำหน่ายนั้นไม่จะเป็น WEA อ,อีกแล้วอาจจะว่าจำหน่ายเองหรือทองทางอื่นนะครับถ้าเกิดการระดมทุนถึงป้าแล้วก็มันจะได้พัฒนาลงต่อ PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X s และ PC และเคยบอกไว้ว่าอาจจะวางจไหน่ายเกมน,นี้ในปี2021 20. แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวอะไรเลยครับผม แต่ถ้าใครสนใจแล้วก็ <As ylum. S 1> แอบจะได้อลิสภาคสามมาสักทีเนี่ย <Become S 1> ก็ไป <ron> ช่วยเขาดอนุทุนก็ได้นะครับนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะประกาศนะครับคือภาคอัสไมเนี่ยโดยวาว่ากันเลยว่าจะเป็นภาคก่อนอเมริกันแม็กกี้อลิสนะครับอีกท่านยังมีแอนิเมชันสั้นของอลิสด้วยนะครับชื่อว่าอลิสออเดอร์แลนด์เรื่องราวจะต่อจากอลิสแมดเนสรีเทิร์นนะครับผมตอนนี้มี2ตอนที่ปล่อยออกมาครับตอนแรกชื่อเลเวนทานตอนที่2องอนายแอดดีโอเปอร่า ถ้าใครอยากดูแล้วก็ไปดูในช่องของอเมริกันมักกี้ได้เลยครับอยู่ใน y o u t u นะเพื่อวิเคราะห์สงสัยว่าใครเป็นคนพากเสียงอลิสดโดนะครับผู้ให้เสียงพากคือคุณซูซี่บรานะครับให้เสียงอลิสตั้งแต่อเมริกันมักกี้อลิสถึงอลิสออเดอร์แลนด์นะครับส่วนแหล่งที่มาที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับนี่แหละครับอลิสวิกกี้หรือในวิกิพีเดียวังจุดนะครับผมเอาข้อมูลมาจากสองเว็บไซต์นี้ส่วนใหญ่นะครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับข้บคุณคุณแม่นมาก ทุกคนก็เห็นนะครับว่าการวาจำภัยของอลิสในเวอร์ชันนี้มาไกลแล้วเกินดต,ตอนนี้ยังไม่ข่าดเลยก็ตามแต่ก็บอกว่าวันหนึ่งมันจะได้ภาพต่อไปของอลิสนะพร้อมกับเรื่องราวที่ยังไม่จบง,ง่ายๆผมขอบอกเลยนะนี่เป็นการหาข้อมูลแหล่งที่มาต่างๆเนี่ยใช้เวลานานมากเลยนะเกี่ยวกับซีรีส์เกมอลิสเนี่ยแล้วก็ข้อมูลอื่นๆด้วยถ้าเกิดมีข้อมูลที่ผมพูดถิดไฟของขอภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบว่ามีข้อมูลที่ชัดเจนแลวไม่ก่อนนี้สามารถคอมเมนต์ที่ต้าคลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิกเป็นยกำลังใจผมด้วยนะครับตัวอเตอร์สปริงมตัวไปก่อนนะครับ <something> ไว้เจอกัน